Seed Weekend.
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
Yeah ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีฮะ ชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะ ขอต้อนรับนะครับ คุณผู้ฟังทุกท่านนะฮะ กลับกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันนั่นเองนะครับ ก็อยู่กับผมดีเจอ้น อัตพงษ์อัตกิจกุลนะฮะ The Barriers นั่นเองนะครับ อยู่กันยาวๆเลยตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับ และแน่นอนนะครับ วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะมารับหน้าที่นะครับมาอัปเดตนะฮะรายงานชาร์ตนะฮะ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานั่นเองนะฮะในวันอาทิตย์ในช่วง Seed Nationwide นั่นเองนะฮะช่วงสองทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ วันนี้ก็จะมามาพบกับดีเจพสินนั่นเอง เย้ จากคราวที่แล้วนะฮะเราอยู่กับดีเจบาร์แล้วก็ดีเจอ้นนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะครั้งนี้ก็เป็นอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมจะได้กลับมานั่นเองนะฮะเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ฟังทุกท่านเลยนะฮะอยากฟังเพลงอะไรนะครับส่งมาเลยฮะ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับหรือว่าจะโทรมาคุยกันหลังไมค์ก็ได้นะครับที่ ศูนย์สอง สองสี่ห้า เจ็ดหนึ่งแปดสาม ครับอ่ะต้นชั่วโมงนะครับผมมีเพลงเพราะๆนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลใหม่ของพวกเขาทั้งสองอ่าหรือว่าสองศิลปินเลยไม่ว่าจะเป็นเคลียร์นะฮะกับคำยินดีแล้วก็จาก The Must นั่นเองนะฮะซึ่งจะ premiere กับเราไปนะครับเมื่อสองวันที่แล้วนั่นเองนะครับกับเพลงซิงเกิลใหม่ของเขาเลยฮะกับเพลง Earth นะฮะก็ยังไงก็ลองไปฟังดูแล้วกันแล้วก็อย่าลืมอยากฟังเพลงอะไรส่งเข้ามาเลยครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ครับ
Seed Weekend.
กลับมา Seed กันต่อนะฮะชาว Seed ทุกท่านเลยนะครับกับ Seed Start Weekend นะครับประจำวันอาทิตย์นั่นเองนะฮะก็คาดว่าหลายคนนะครับวันอาทิตย์นี้ก็คงจะพักผ่อนกันให้เต็มที่เลยนะฮะเตรียมพร้อมกับการไปทำงานในวันพรุ่งนี้ซึ่งวันนี้นะฮะเมื่อตอนเช้าผมได้ไปโบสถ์มาด้วย นะ ไปเข้าโบสถ์ทำจิตใจผ่องใสนิดหนึ่ง <laughs> นะหลังจากที่ผ่านศึกเรื่องราวมาเยอะอ่าต้องบอกว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ไปเรียกว่าพักผ่อนมาเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวที่ทะเลมาเยอะมากเรียกว่าผ่อนคลายจิตใจนะครับช่วงนี้พี่บาสของเรานะฮะก็ได้ไปพักผ่อนเหมือนกันแต่เขาไปไกลมากเลยคราวนี้เขาก็ไปถึงที่ญี่ปุ่นเลยนะครับก็ยังไงก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆคนไหนนะฮะเรียกว่าคิดถึงดีเจของเราตอนนี้เป็นโอกาสดีของท่านแล้วเปิดมาเลยฮะ Modern Night ที วี ซิทคอมของเราสุดยอดนั่นเองเอ้ย มีพี่ดอสพี่คิวนะฮะแล้วก็ยังมีอ่าดีเจ เดย์อีกด้วยนะครับก็ตอนนี้กำลัง acting กันอยู่เลยนะฮะยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับอ่ะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นการเอาใจนะฮะเรียกว่าเป็นแม่ยกหรือว่าเหล่าแฟนคลับเลยนะครับของ คนนี้เลยนะฮะหนุ่มหล่อฮั่นเดอะสตาร์นั่นเองนะฮะเรียกว่าเท้าไฟแล้วก็มากความสามารถด้วยนะครับกับซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาเลยกับเพลง Bit นะครับแล้วก็ยังมีผลงานจาก Usher ด้วยนะครับกับ Climax แล้วก็มาทางโซนเกาหลีบ้างนะฮะจาก Sistar นั่นเองกับเพลงซิงเกิลใหม่ของพวกเธอครับ Alone นั่นเองนะฮะเหมือนเดิมเลยอยากฟังเพลงอะไรนะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยนะจ๊ะ กลับมา Seed กันต่อนะครับชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะช่วงเมื่อช่วงนะฮะก่อนเบรกนะครับก็ได้เปิดเพลงนี้ไปต้องบอกคนขอมาเยอะมากเลยนะครับของหนุ่มฮันเดอร์สตาร์นั่นเองนะฮะตอนนี้กำลังเนื้อหอมเลยนะฮะกับเพลงซิงเกิลแรกในชีวิตของเขาเลยนะฮะกับเพลงบิดนั่นเองนะครับและก่อนหน้านั้นก็ยังมีชินชินวุฒิด้วยนะครับมีอะไรให้ทำอีกไหมนะครับเอาละฮะตอนนี้ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับยังคงอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิกุลอยู่นะครับแล้วก็ยังอยู่กันต่อยาวๆอีกสองชั่วโมงซึ่งตอนนี้ก็อยู่ท้ายชั่วโมงแรกแล้วนะฮะยังไงก็ต้องลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ขอทิ้งท้ายชั่วโมงนี้นะครับกับผลงานเพลงนะฮะเป็นซิงเกิลของ Tattoo Color นั่นเองนะฮะกับรักแรกพบนั่นเองนะครับยังไงอยากฟังเพลงอะไรเหมือนเดิมเลยนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะฮะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันชั่วโมงหน้าจ้ะ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้ขอต้อนรับนะฮะคุณผู้ฟังชาว Seed ทุกท่านเลยนะฮะกลับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับยังอยู่กันเหมือนเดิมนะฮะยังอยู่ดูแลคุณผู้ฟังอีกสองชั่วโมงเต็มเลยนะครับอ่ะเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรนะฮะ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ผมมีเรียกว่าข่าวเอ่อเรียกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะฮะมาฝากกันละกันต้องบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอ่อพลาดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพลาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องรอไปอีกหนึ่งเอ่อหนึ่งร้อยห้าปีนะ เออยาวมากเลยนะฮะคาดว่าคงอยู่ไม่ถึงนะ เออนะฮะซึ่งครั้งนี้นะฮะต้องบอกว่าจะในรอบร้อยปีนะครับเขาจะเกิดเพียงแค่สองครั้งเท่านั้นเองนะครับก็ติดตามดูแล้วกันเขาเรียกว่าปรากฏการณ์ดาวศุกร์ผ่านหน้าดวงอาทิตย์นะฮะก็จะเกิดขึ้นในช่วงเช้าวันที่หกมิถุนายนนี้นะครับก็ลองจับตาดูกันให้ดีๆแล้วกันนะฮะซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้นะครับเคยเกิดมาแล้วนะฮะเมื่อวันที่แปดมิถุนายนนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นในเวลาตีห้า ห้านาฬิกานะฮะสี่สิบเก้านาทีนะครับจนถึงประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเนี่ยก็ลองติดตามเลยนะฮะเรียกว่าทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเลยนะครับจะเห็นเป็นเรียกว่าจุดเล็กๆเลยนะฮะแต่ว่าที่สำคัญต้องเตือนไว้ก่อนอย่าเรียกว่ามองด้วยตาเปล่านะครับอาจจะมีการกรองผ่านอาจจะมีเขาจะมีแว่นและแว่นเรียกว่ากรองแสงเป็นพวกแสงเอ่ออัลตราไวโอเลตอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็จะเป็นแสง ยู วี หรือแสงอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็จะมีพวกเมื่อก่อนนะคุณพ่อผมจะใช้เป็นกระจกมาเผากันเออแล้วก็ลองส่องดูจะเป็นจุดเล็กๆนะฮะแล้วว่าจะค่อยๆเคลื่อนผ่านดวงอาทิตย์นั่นเองก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับซึ่งจะเกิดขึ้นนานๆจะเกิดขึ้นทีนะครับในช่วงอายุคนหนึ่งนะฮะอาจจะได้ดูประมาณแค่ครั้งสองครั้งยังไงก็ติดตามดูแล้วกันเอามาฝากกันละกันนะฮะเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ะต้นชั่วโมงนะครับผมมีเพลงเพราะๆมาฝากกันเลยนะครับเริ่มต้นด้วยอ่าผลงานของพี่เบิร์ดธงชัยนั่นเองนะฮะกับเพลงอกมีไว้หักนะครับแล้วก็ยังมีผลงานของพี่มาช่านั่นเองนะฮะกับ App Story นะครับซึ่งเพลงนี้นะฮะอยู่ใน Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยอ่า อยู่กับเรามาแล้วนะครับถึงหนึ่งสัปดาห์เต็มนะฮะก็ตอนนี้กำลังอยู่อันดับที่สิบสองนะครับไต่ขึ้นมาจากอันดับที่ยี่สิบนะครับซึ่งค่ำคืนนี้นะฮะเราจะมารู้กันนะครับว่าตอนนี้เพลงนี้จะมาอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่ว่าดูจากทรงแล้วหรือว่าแววแล้วน่าจะขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะยังไงก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีผลงานจาก เอ็กซ์ โอ เค นะครับผลงานเรียกว่าเป็นบอยแบนด์เกาหลีนะฮะเรียกว่าหกหนุ่มแนวฮิปฮอปเลยนะครับกับเพลงมาม่านะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในอันดับที่สิบเจ็ดนะครับของ Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยนะครับเรียกว่าแฟนๆถ้าเกิดว่าอยากจะอยากให้พวกเขานะครับแต่อันดับก็อย่าลืมให้กำลังใจมาแล้วกันนะครับ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ส่งเข้ามาเยอะๆเลยนะจ๊ะ และนี่คือไม่มีเหตุผลนะฮะถ้าคนจะมีใจนะครับจากอ่า Black Vanilla นั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีผลงานที่คนขอมาเยอะมากเลยนะครับกับเขินนะฮะนทพนายางกูลนั่นเองนะครับแน่นอนฮะซึ่งเพลงนี้นะฮะอยู่ในอันดับที่สี่ของ Seed Chart Top ยี่สิบของเรานะครับซึ่งขึ้นมาจากอันดับที่เจ็ดเลยอยู่กับเรามาถึงสองสัปดาห์ด้วยกันเลยนะฮะก็ต้องมาติดตามแล้วกันว่าสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรนะครับกับค่ำคืนนี้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีผลงานจาก Jet Setter ด้วยนะครับกับรัตติการแล้วก็ยังมีผลงานจากโกติเย่นะฮะกับ Somebody That I Used to Know นะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นหนึ่งหนุ่มดนตรีนะครับที่ตอนนี้กำลังโด่งดังมากเลยนะครับซึ่งเพลงนี้นะฮะต้องบอกว่า น่าสนใจมากเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราลองมานั่งแปลเนื้อเนี่ย ชื่อเพลงอ่ะมันก็คือ ประมาณว่าเธอก็คือแค่คนที่ฉันเคยรู้จักเท่านั้นแหละโอ้โหเรียกว่าซาบซึ้งแทงใจดำจริงๆอ๋อนะฮะแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งหนุ่มที่ มากความสามารถจริงๆนะครับซึ่งเขาตอนนี้กำลังดังมากนะฮะกับซิงเกิล Somebody That I Used to Know นั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่ามียอดชมนะครับใน YouTube ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านครั้งเลยนะครับซึ่งคนนี้นะฮะต้องบอกว่าเดี๋ยวขอเล่าประวัตินิดนึงละกันเพราะว่าเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากนะฮะโกทิเย่เนี่ยเป็นหนุ่มสองสัญชาตินะครับก็คือเป็นสัญชาติที่ออสเตรเลียแล้วก็เบลเยียมซึ่งเขาไปเกิดที่เบลเยียมแล้วก็ไปโตที่ออสเตรเลียตอนสองขวบนั่นเองนะฮะชื่อซึ่งชื่อจริงของเขานะครับก็คือ วอลลี่เดย์แบเกอร์นะครับซึ่งเขาเริ่มทำเพลงนะฮะมาตั้งแต่สมัยยังเป็นวัยรุ่นเลยนะครับกับวงที่มีชื่อว่า Downstairs นะครับหลังจากที่วง Downstairs เนี่ยยุบตัวไปนะครับโกติเย่ก็หันมามุ่งมั่นนะครับกับเพลงแนวอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งก็เป็นแนวที่เขาทำอยู่ในปัจจุบันนะครับก็ออกอัลบั้มนะฮะในฐานะศิลปินเดี่ยวมาแล้วถึงสองอัลบั้มด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็น Board Face นะครับแล้วก็ยังมี Like Drawing Blood นะฮะแล้วก็ตอนนี้นะครับโกติเย่มันดังสุดๆกับเพลงนี้เลยที่เราเพิ่งเปิดไปนะครับกับ Somebody That I Used to Know นะฮะซึ่งอัลบั้มนี้นะครับก็คืออัลบั้มอ่า Making Mirrors นะครับซึ่งมียอดชมใน YouTube อย่างที่บอกไปแล้วถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านครั้งต้องตบมือให้เลย ไม่ธรรมดานะครับเรียกว่ายากเลยนะครับแล้วก็เป็นชาวออสเตรเลียแล้วก็เบลเยียมที่เรียกว่า น้อยคนนะครับที่จะสามารถทำได้ขนาดนี้ เพราะว่าที่น่าสนใจคือเพลงของเขาเนี่ยมีคนมา cover นะครับแบบสนุกๆเลย ไม่ว่าจะเป็นจากวง Walk off the Earth นะฮะที่ใช้คน ห้า คนเอามาเล่นกีตาร์ตัวเดียวแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยอันนี้ดังมาก ตอนนั้นผมยังงงๆเลยเพื่อนมาเปิดดูเอ้ยเจ๋งอะฟังแล้วเท่ชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมีต้องบอกว่าเพลงนี้สำคัญมากคือเขาสามารถขึ้นแล้วก็ครองชาร์ตนะฮะที่ ยู เค Chart เป็นอันดับหนึ่งนะครับได้ถึง ห้า สัปดาห์ติดต่อกัน แล้วก็เป็น Talk of the Town มากกว่านั้นนะครับ ซึ่งเขาสามารถไต่อันดับหนึ่งนะครับ Billboard Hot หนึ่งร้อย ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจด้วยกันนะฮะกับเรียกว่าคนดนตรีดีๆแบบนี้นะครับ และแน่นอนนะครับกับผลงานเพลงสุดท้ายที่เปิดให้ฟังก็คือเอ่อทรายนะครับจากวัชราวลี plus นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่อันดับที่ สาม ของเรานะฮะกับ Seed Chart Top ยี่สิบ นะครับขึ้นมาจากอันดับที่ แปด อยู่กับเรามา หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งต้องบอกว่าพออ่าเปิดตัวนะครับเป็น new entry เข้ามานะครับก็อยู่ในอันดับที่ แปด เลยนะครับเรียกว่ามาแรงมากๆนะครับต้องมาติดตามดูแล้วกันนะครับในค่ำคืนนี้ว่าชาร์ตของเราจะเปลี่ยนไปยังไงนะฮะก็อย่าลืมให้กำลังใจกับศิลปินแล้วก็เพลงที่คุณโปรดปรานกันได้นะครับเอาละฮะหลังเบรกนะครับผมมีผลงานเพลงดีๆแน่นอนนะครับจาก หลังเพลงเอาไม่มีมีช่วงหน้าเลยแล้วกันผมขอสองสายเลยแล้วกันนะครับอยากฟังเพลงอะไรนะฮะแน่นอนเลยนะครับโทรเข้ามาเลยคุยกันหน้าไมค์เลยครับศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามนะครับยังอยู่กับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิกุลนะครับตอนนี้ไปพักเบรกกันก่อนนะครับ
ดีเจอ้น The Barrier เผ่าพันธุ์นักล่าผู้ฝ่าทุกขวากหนามจนค้นพบพลังแห่งการปัดป้อง
เย้ขอต้อนรับนะฮะคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM เมล็ดพันธุ์ใหม่ของคนวัยมันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมดีเจอ้นอัตพงศ์อัตกิจกุลนะครับกันอยู่กัน อะไรเสียงของผมเนี่ยอยู่กันอยู่นะฮะก็ชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นชั่วโมงของคุณเลยนะครับก็เรียกว่าอยากฟังเพลงอะไรนะฮะก็โทรเข้ามา request คุยกันหน้าไมค์เลยนะครับที่ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามนะครับแต่ตอนนี้ผมต้องบอกว่ามีข่าวดีมาฝากกันก่อนดีกว่านะครับอ่าเป็นเรียกว่าเป็นสาวกนะฮะของพรีมาดอนน่านั่นเองนะครับของห้าหนุ่มร็อกแบนด์เกาหลีนะฮะอย่าง เอฟ ที Island นะฮะฟังให้ดีๆแล้วกันนะครับเพราะว่าห้าหนุ่มนะครับเขาจะมาระเบิดความมันกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเต็มรูปแบบนะครับกันที่ถึงเมืองไทยกันเลยนะครับกับคอนเสิร์ต สองพันสิบสอง นะครับ เอฟ ที Island Concert Play Fest เอฟ ที Island in Bangkok นั่นเองนะครับซึ่งนำทีมโดยนะฮะหนุ่มหน้าใสเจ้าของเสียงทรงพลังนะครับอย่างลีฮงกีนะครับหรือว่าเจเรมี่แห่งซีรีส์ยอดฮิตเลยนะครับหล่อน่ารักกับซูเปอร์สตาร์น่า love นั่นเองนะครับซึ่งคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะฮะหนุ่มๆแอบกระซิบมาบอกด้วยนะครับว่าเขาจะมาปล่อยของให้แฟนๆชาวไทยนะฮะได้มันกันอย่างแน่นอนอ่าพร้อมเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับจากห้าหนุ่ม เอฟ ที Island ด้วยนะครับซึ่งคอนเสิร์ตนะครับจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับที่ Thunderdome เมืองทองธานีนะครับก็สามารถหาซื้อบัตรได้แล้วนะฮะตั้งแต่วันนี้ส่วนรายละเอียดนะครับเพิ่มเติมคลิกเลยนะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เฟโอไทย นะครับ เฟโอ สะกด F E O H T H A I นะครับ ส่วนแฟนๆ คนไหนนะฮะที่ไม่สามารถมาซื้อบัตรด้วยตนเองได้นะครับ ก็สามารถซื้อบัตรผ่านระบบออนไลน์ได้นะครับ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟโอไทย เอ่อ เฟโอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองนะครับ เฟโอ เหมือนเดิม F E O H แล้วก็ .co .th นะฮะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหรือจนกว่าบัตรจะหมดช้าอดนะจ๊ะจำไว้นะอ่าโอเค ตอนนี้สองสายหน้าไมค์พร้อมแล้วนะครับ เรามาคุยกับพวกเขากันเลยดีกว่านะฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฝนค่ะ
ชื่อฝนนะครับ โทรมาจากที่ไหนเนี่ย
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์นั่นเองนะครับ โอ้โห มาจากไกลอยู่เหมือนกัน อ่ะ อยากฟังเพลงอะไรครับฝน
ไม่ว่าจะของฮัทเดอะสตาร์ค่ะ
ไม่ว่าจะของ Hut The Star แสดงว่าเป็นแฟนคลับตัวยงเลย ใช่ไหม
ค่ะ
นะนะฮะ ถ้าเกิดว่าพี่ฮัทฟังอยู่อยากฟังอ่าอยากฝากอะไรถึงพี่ฮัทหรือเปล่า
ก็อยากบอกว่า
ว่า
สู้ๆนะคะ ทำงานก็ทำให้เต็มที่ค่ะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ
อ่าคาดว่าหนุ่มฮัทของเรานะฮะตอนนี้กำลังกระปี้กระเป๋าน่าดูนะครับอ่าต้องบอกว่าฮัทเดอะสตาร์นี่เป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนผมด้วยเออเป็นรุ่นน้องที่อ่าโรงเรียนเก่านะครับยังไงก็เป็นกำลังใจแล้วกันติดตามรุ่นน้องคนนี้ต่อไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับฝน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับอ่าแล้วฮะจบเป็นหนึ่งสายแล้วเรามาคุยกับเขาดีกว่ากับสายที่สองเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องอ้น
โอ้โหเสียงสดใสจำได้เลยว่าเป็นใคร <laughs> สวัสดีครับพี่น้ำ
ค่ะ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างฮะสบายดีหรือเปล่า
สบายดีค่ะ
สบายดีนะฮะอ่ะตอนนี้โอ้เซอร์ไพรส์มากครับต้องบอกว่าเพลงที่พี่น้ำขอไม่ใช่เพลงเดิม <laughs> เออ
เออ
เพลงอะไรเอ่ย
คนมันรวยค่ะ
คนมันรวยแสดงว่าตอนนี้กำลังรวยอยู่หรือเปล่า
ใช่
น่ะอวดนิดนึง <laughs> ต้นเดือนนะครับเอ้ยไม่ต้นแล้วดินี่มันจะกลางแล้วนี่นะเอออ่ะ
เออ
ของโจยบอยนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็เรียกว่าอ่าไต่ชาร์ตของเราอยู่ด้วยนะครับเป็น Seed New Entry นะฮะอันดับที่ยี่สิบเลยนะครับ
ค่ะก็ก็มาฟังให้กำลังใจน้องอ้นนะคะ
ครับขอให้ผมรวยอย่างนั้นนั่นเอง
ขอให้น้องอ้นรวยด้วยนะคะ
<laughs> โอ้ยสาธุครับขอให้รวยๆด้วยกันทั่วหน้าแล้วกันนะครับ
ค่ะน้องอ้นที่ขอหลังไมค์ด้วยนะคะ
นะฮะ
อย่าลืมนะ
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่แล้วได้คุยกันครับสวัสดีครับอ่าแล้วฮะเราได้สองสายแล้วนะครับเหมือนเดิมเลยใครอยากฟังเพลงอะไรนะฮะศูนย์สองสองสี่ห้าเจ็ดหนึ่งแปดสามนะครับตอนนี้มีสองเพลงแล้วเราลองไปฟังกันเลยนะครับโจอี้บอยนะครับคนมันรวย featuring กับสิงเอ่อสิงห์เหนือเสือใต้นะครับแล้วก็ยังมีจาก Hut the Star แล้วก็เพลงเอ่อไม่ว่าจะจุดๆๆด้วยนะครับไปฟังกันเลยครับค่อยๆรักกันเบาๆจบไปแล้วนะฮะนี่คือผลงานเพลงนะครับจาก Singular นั่นเองนะครับกับเพลงเบาๆนะฮะซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้หลายคนรู้จักเขานะฮะซึ่งตอนนี้ผ่านมาแล้วสองปีนะครับก็เรียกว่ามีคนรู้จักเขามากขึ้นนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงมากแล้วก็ได้รางวัลมามากมายแน่นอนว่าตอนนี้มีคนกดไลค์นะครับในแฟนเพจของเขาไปแล้วฮะมากกว่า ห้าแสน กว่าคนนะ เยอะเลยทีเดียวนะครับ อ่าละฮะและก่อนหน้านั้นก็จะมีผลงานจาก เอฟ ที Iceland นั่นเองนะฮะเรียกว่าอ่าหนุ่มๆนะฮะที่จะมาเปิดคอนเสิร์ตในไทยของเรานะฮะกับเพลงเอ่อ Series นะครับแล้วก็ยังมีจาก Joey Boy นะครับเป็น Request หน้าไมค์ของเรานะครับกับคนมันรวย featuring กับสิงห์เหนือเสือใต้นะครับแล้วก็ยังมีจาก Hut the Star แปดนะครับไม่ว่าจะนั่นเองนะครับเฮ้ยมีคนถามผมด้วยนะฮะในข้อความถามว่าเอ่อที่บอกว่าจบจากที่เดียวกับพี่ฮัทนี่จบที่ไหนคะเราสองคนจบมาจากกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนั่นเองนะครับอ่า เด็กกทด้วยกันนะครับ นะฮะเลือดเสียมสีม่วงทองนะครับอ่ะโอเคนะครับยังไงก็ขอสองสายหน้าไมค์เหมือนเดิมนะครับหลังเบรกนะฮะก็โทรมาเลยครับที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับอยากฟังเพลงอะไรโทรเข้ามาคุยกันเลยนะฮะหน้าไมค์ตอนนี้ไปพักเบรกกันก่อนนะจ๊ะ แน่นอนนะฮะตอนนี้เราก็กลับมาซีซ่ากันต่อ weekend ด้วยนะครับก็แน่นอนใครอยากฟังเพลงอะไรนะฮะสองสายหน้าไมค์ของเราก็พร้อมแล้วแน่นอนนะฮะส่วนหลังจากนี้ใครอยากฟังเพลงต้องส่งมานะฮะ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า เรายังคงอ่านข้อความแล้วก็เปิดเพลงให้คุณอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เรามารับสายกันก่อนดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แหมเสียงเสียงมาซะแหบเลย <laughs> สวัสดีค่ะชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออ่านค่ะ
ชื่ออั๋นนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะอั๋นครับผมอยากฟังเพลงอะไรครับ
กอดหน่อยได้ไหม
ได้ครับผม <laughs> อ๋อไม่ได้ถามไม่ได้ถามพี่ใช่ไหม
ที่อสมท
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันโอเคของพลพลนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ
พี่อ้นขอหลังไมค์ด้วยนะคะ
ได้ค่ะโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันครับผม <laughs> ไปไม่เป็นเลยพี่โอเคครับสวัสดีครับ เอาละฮะหมดสายแรกไปแล้วนะครับมาสายที่สองเลยดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรครับผม
เปิ้ลค่ะ
ชื่อเปิ้ลนะครับ เปิ้ลอยากฟังเพลงอะไรครับผม
ทารุณของคาราเมลค่ะ
ชารุนของคาราเมลสองหนุ่มหล่อนั่นเองนะฮะได้เลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ฟังขอบคุณมากครับเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ อ่าแล้วฮะตอนนี้เราก็ได้สองเพลงแล้วนะครับเพลงอ่ากอดหน่อยได้ไหมนะครับจากพลพลนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีเพลงชาวรุนของสองหนุ่มจากคาราเมลด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะอยากฟังเพลงอะไรส่งเข้ามาเลยนะฮะ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะครับตอนนี้ก็ไปฟังเพลงเพราะๆจากพวกเรากันก่อน Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM กันนะฮะ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอนะครับเป็นผลงานจากพี่ป๊อปแคลรี่บาบาสนั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีพี่ดาเอนโดฟินมา featuring ด้วยนะครับเป็นเคยเป็นอ่าเรียกว่าเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์นะฮะสายลับจับบ้านเล็กด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนั้นกำลังโด่งดังมากเลยทีเดียวก่อนหน้านี้นะฮะก็ยังมียังไม่พ้นขีดอันตรายนะครับจากพี่บอยพีชเมเกอร์แล้วก็ยังมีดีกว่าทนคบกันกับอ่าจากโบลิ่งมานิดมานิดานะฮะซึ่งเขาเองก็ได้มา Seed Interview กับเราด้วยนะครับตอนนั้นผมจำได้ว่าเป็นดีเจวินนะครับเรียกว่ากำลังยิ้มอลังชังเลย ดีเจวินนะโพสต์รูปใน Instagram นะฮะเรียกว่ากำลังดีใจมากได้ถ่ายกับโบลิ่งสาวสวยของเรานั่นเองนะฮะแล้วยังมีเพลงสองสาย request ของเรานะฮะจากคาราเมลนะฮะเพลงทารุณนะครับแล้วยังมีพระพลพลกองเสงนะครับจากเพลงกอดหน่อยได้ไหมในผมเป็นอะไรของผมเนี่ย <laughs> ลิ้นพันกันมั่วแล้วนะฮะอ่ะตอนนี้ก็เข้าสู่เดินทางเข้าสู่ท้ายชั่วโมงแล้วนะครับขอขอบคุณเลยแล้วกันนะฮะทุกข้อความทุก เอส เอ็ม เอส นะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดนะฮะสามชั่วโมงเต็มเลยนะครับแล้วก็ทุกสายที่โทรมาคุยกันหน้าไมค์นะฮะยังไงผมดีเจอ้นก็ยังอยู่กับคุณแน่นอนนะฮะในช่วง Seed Nationwide แล้วก็จะมีการอัปเดต Seed Chart Top ยี่สิบ กันอีกด้วยนะครับกับดีเจพสินนะฮะซึ่งดีเจพสินก็จะอยู่กันยาวๆเลยตั้งแต่สองทุ่มน่าจะถึงตีสามเลยแหละฮะยังไงก็อย่าลืมติดตามละกันนะฮะขอพักไปก่อนสามชั่วโมงนะฮะตอนนี้ก็ดีเจมินของเราจะมารับหน้าที่รับช่วงต่อแทนแล้วตอนนี้ก็รอกันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากด้วยละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกที่สามชั่วโมงต่อไปช่วงสองทุ่มนะจ๊ะ Seed Nationwide นั่นเองนะครับขอตอนตอนนี้ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้วนะฮะตั้งแต่เช้าโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับชาวซีดทุกท่าน